สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ผู้ชมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณยายนะครับ มาเดินรอบป่าอีกแล้วนะครับมาเดินออกกำลังกายนะครับเดินกินหญ้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศที่ภูเก็ตก็อึมครึมมาอีกแล้วนะครับไม่รู้ฝนจะกระหน่ำลงมาตอนไหนนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศที่ภูเก็ตนะครับ ฟ้าปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ไม่รู้จะกระหน่ำลงมาตอนไหนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับฝากท่านนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ให้คุณยายด้วยนะครับพังศรีไพรแฟมิลี่นะครับคุณยายยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่นะครับ วันนี้นะครับพาคุณยายมาเดินเลาะป่านะครับหากินหญ้าอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ เลือกกินนะครับตามใจคุณยายเลยนะครับดูพุงนะครับ กลางทุกวันนะครับ เป็นยายกลมแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มุดป่าหากินหญ้าเครือหญ้า เพชรคลุมนะครับหญ้า ขึ้นตามธรรมชาตินะครับให้คุณยายนะครับเดินกินหญ้าไปพลางๆก่อนนะครับเราก็มาชมนะครับ อิริยาบถของคุณยายนะครับว่ากินหญ้านะครับอร่อยขนาดไหนนะครับ คุณยายก็อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับตอนนี้นะครับยังอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแต่อยู่ สุขภาพนะครับก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่นะครับ ดูนะครับคุณยายนะครับ มุดเข้าไปเรื่อยนะครับ น้องๆไม่กินนะครับไม่อร่อยนะครับ ผมมุดเข้าไปกินในป่าลึกๆนะครับถึงจะอร่อยนะครับ บรรยากาศฟ้าฝนวันนี้ก็อึมครึมมาอีกแล้วนะครับไม่รู้จะกระหน่ำมาตอนไหนนะครับ ตกบ่อยนะครับที่ภูเก็ตนะครับก็ยังดีนะครับฝนตกบ่อยๆนะครับหญ้า ขึ้นเยอะนะครับยังมีพอหญ้ายังพอมีหญ้าให้ช้างกินบ้างนะครับ นี่ก็พาคุณยายนะครับมาเดินเที่ยวป่าอีกแล้วนะครับ ดูนะครับถ้าจะอารมณ์ดีนะครับหางสะบัดนะครับหูสะบัดนะครับหางแกว่งไปเรื่อยนะครับ สังเกตพุงคุณยายนะครับกลมทุกวันนะครับ นั่นไปไหน ไปไหน ไปไหน คว้า คว้าไปคว้า คว้าไหนคว้าคว้าไหนคว้าไหนไหนคว้าไหน ไหนคว้าไหน จะไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับดู ดูคุณยายนะครับให้กิน พอหญ้าเยอะก็ไปทั่วแล้วครับไม่ค่อยอยากกินนะครับ ใช่ ใช่ใช่ ไปใช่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 เออใช่หุ้ยเออไป ทางโน้นละเปลี่ยนหญ้ากินมั่ง ดูครับ เยอะเกินก็ไม่กินแล้วนะครับเดินเล่นแล้วนะครับ ดูไปไหนนะครับ ดูพุงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูพุงคุณยายนะครับช่วงนี้อาหารการกินก็สมบูรณ์นะครับ ทั้งนะครับหญ้านะครับทั้ง ผลไม้นะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ อุดหนุนกันตอนช่วงเย็นๆนะครับเราก็ไลฟ์สดช่วงเย็นทุกวันนะครับ ดูก็คุณยายก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับกินนะครับช่วงนี้ อาหารก็การกินก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับถึงแม้จะครับจะไม่มีงานทำนะครับ ไม่มีรายได้ก็ยังมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเข้ามาร่วมอุดหนุนผลไม้นะครับให้คุณยายนะครับได้กินนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมอุดหนุนผลไม้คุณยายนะครับให้คุณยายนะครับได้มีทุนนะครับไทยจะทำอีกหลายอย่างครับดูนะครับคุณยายเดินกิน หญ้านะครับ อร่อยไหมครับคุณยายครับพืชเอ่อเป็นเป็นเถาวัลย์นะครับช้างจะชอบมากๆเลยนะครับ หญ้าเถาวัลย์นะครับ มาดูนะครับเดินตามไปเรื่อยๆนะครับดูจะไปไหนไปถึงไหนนะครับ อันไหนที่ไม่ถูกปากก็ไม่กินนะครับคุณยาย เลือกกินอันที่ถูกปากนะครับ ดูจะมุดไปไหนดู คว้าไปคว้า คว้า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 ถอยคว้าลังคว้า คว้าหุ้ย ไปคว้ายายคว้า คว้า นั่น พูดไม่ฟังแล้วนะครับเห็นยานะคว้า หุ้ย ตั้งมาจากจะกินท่าเดียวนะครับคุณยาย ไม่สนใจควานแล้วนะครับพูดก็ไม่ฟังนะครับ คว้าคว้าคว้า ดูนะครับเลือกกินอะไรครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับหนึ่ง subscribe นะครับเป็นหนึ่งกำลังใจให้คุณยายนะครับ ผู้ติดตามคุณยายก็ยังน้อยอยู่นะครับ ฝากพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับเมตตานะครับคุณยายด้วยนะครับหนึ่ง subscribe นะครับเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้คุณยายนะครับเดินกินหญ้าไปพลางๆก่อนนะครับ ดูจะเดินไปถึงไหนนะครับ กินคำใหญ่มากนะครับคุณยายนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่านะครับจะพาคุณยายนะครับเดินเที่ยวนะครับเดินกินหญ้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ